อ๋อสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้มา ดู หมอแนนนะครับ แท็กร่องนะครับ ให้นาน้องชมพู่นะฮะ20 ไร่นะครับ วันนี้ ทั่วบริเวณนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็ ประมาณ4 โมงเย็นจะ5 โมงแล้วครับ นี่ เรียบร้อยไปแล้ว หลายแถวแล้วครับ ไปจนจดด้านนู้นหมดแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หว่านข้าวครับผม กำลังแท็กล่องอยู่นะครับ ลำเดียวครับผม เพียวๆกันเลย นี่มาแบบหล่อๆครับนี่ เมื่อวาน ได้ไลฟ์ลองลูกเชือกไปแล้วครับ นี่ก็มาแท็กล่อง กันต่อนะครับ ดูบรรยากาศตอนนี้ก็ตกเย็นแล้วครับ แสงอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับ พอดีครับเวลาแดดร่มลมตกพอดีครับ นี่ก็จะเหลือประมาณ1 2 3บิ้งครับ ก็จะแล้วเสร็จมันจะมีบิ้งใหญ่อยู่บิ้งหนึ่ง เดี๋ยวโชคดีครับแดดไม่ร้อนครับผม ลุยเดี่ยวเลยครับวันนี้ บรรยากาศ สดชื่นเลยครับวันนี้ แดดไม่ร้อนครับ เมื่อวานแดดร้อนมาก โอเคครับเดี๋ยวไปดูบิ้งต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้ก็ไล่ขอบด้านข้างนะครับ น้ำก็ไหลออกเรื่อยๆครับผม เหมือนเงาแวบเลยครับ อ่ะ ของใคร นะครับน้ำก็เริ่มไหลออกนะครับ เป็นการระบายน้ำนะครับผม เพื่อจะได้หว่านข้าว หน้าดินจะได้แห้งนะครับ ข้าวจะได้งอกนะครับผมเมล็ดข้าวไม่เน่าเสียนะครับ สวยงามครับสวยงาม นี่ก็เหลืออีก2บิ้งสุดท้ายครับผม บรรยากาศสุดยอดครับ ชมบรรยากาศนะครับกับหมอแนนครับแท็กร่องน้ำนะครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปเรานะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้หว่านข้าวครับผม ฝนลงเม็ดนิดๆครับผม อากาศครึ้มมาแล้ว ด้านโน้นนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะมีคลิป ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ แท็กร่องน้ำนาของน้าส้มน้องชมพู่นะครับผม20 ไร่นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ